ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วัน ศุกร์ทักทายเป็นภาษาอังกฤษว่าไงคะ Good morning student ตอบดังๆ Good morning อะไรนะคะ
Good morning, teacher.
Teacher สิคะครูนะคะนี่เอาไหม Good morning teacher
Good morning, teacher.
ถามต่อว่ายังไง How are
How are you?
คุณครูตอบว่า I'm fine, thank you. And you?
And you?
I'm อะไร
I'm fine.
Thank you ด้วย Thank you อาหารหน้ามาค่ะเบล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผลไม้เด็กๆพูดตามครูสิคะผลไม้ ผลไม้
ผลไม้
ค่ะ ผลไม้ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนเรื่อง แสนสบายกินดีอยู่ดีนะคะ หลังจากเรียนผลไม้เสร็จแล้วครูจะให้เด็กๆทำแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชจากผลไม้นะคะหันหน้ามาค่ะ แตงกวา หันหน้ามาค่ะเด็กๆออกเสียงตามครูมนค่ะ ผลไม้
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 fruit
Fruit.
fruit
Fruit.
fruit
Fruit.
fruit เบล fruit เด็กๆวันนี้ครูมีคำคล้องจองนะคะคุณครูพูดจบแล้วเด็กๆค่อยพูดตามนะคะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล พูดตามลูก
แอปเปิ้ล
พูดพร้อมกันหน่อยค่ะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
มะละกอ
มะละกอ
ส้มกล้วย
ส้มกล้วย
ส้มกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วย
ส้มกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วย
จูนหันหน้ามาค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรนะคะ ผลอะไร
กับผลไม้
ผลไม้นะคะเด็กๆเคยทานผลไม้ไหมคะ
ค่ะ
ไหนใครเคยทานผลไม้ ยกมือขึ้น Show your hand please. ยกมือขึ้น วางลงค่ะ มือลง น้องโฟนชอบทานอะไรคะ ตอบดังๆชอบทานองุ่นน้องทีซองชอบทานอะไร ชอบทานอะไร ดังๆค่ะ อะไรนะคะ ชอบทานกล้วยน้องเนยค่ะ แอปเปิลนะคะ น้องคิวล่ะลูก น้องคิวชอบทานอะไรครับ กล้วยน้องพีทลูก พีทนั่งดีๆครับ พีทชอบทานอะไร
องุ่น
องุ่นนะคะ น้องแตงกวาล่ะคะ ชอบทานอะไรคะ หนูชอบผลไม้อะไรลูก หนูนั่งดีๆค่ะ น้องนุชชอบทานอะไรคะ
ชอบทานส้ม
ชอบทานส้มนะคะ ผลไม้มีประโยชน์กับร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ครูมี คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะมาให้เด็กๆดูนะคะออกเสียงผลไม้นะคะ เป็นตัวอย่างชนิดผลไม้นะคะผลไม้มีมากมายเลย อย่าเพิ่งพูดค่ะ คุณครูพูดภาษาไทยก่อนนะคะแอปเปิ้ล พูดตามแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล กล้วย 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 มะพร้าว มะพร้าว ทุเรียน ทุเรียน ส้ม ส้ม มะม่วง เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะแอปอะไรลูกหนึ่งสองสามแอปเปิ้ล กล้วย กล้วย มะอะไรคะมะพร้าวมะพร้าว ทุเรียน ส้ม มะม่วง ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์ เกี่ยวกับผลไม้ในภาษาอังกฤษนะคะA Apple ออกเสียงดังๆนะคะ Apple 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 คิม น้องคิม Apple ต่อไป banana banana coconut coconut durian durian orange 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 น้องพีทหันมาค่ะ mango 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 ต่อไปครูจะให้อ่านทีละคนนะนี่เดี๋ยวทบทวนก่อนนะคะเด็กๆแอปเปิล พูดเองแอปอะไร ออกภาษาอังกฤษนะคะบาอะไร เก่งมากค่ะซีโคอะไร coconut ดูอะไร durian อ๋อ อะไร orange แมงอะไร mango นะคะต่อไปครูมนจะถามนะ น้องทีซองอ่านว่ายังไงคะภาษาอังกฤษ apple apple น้องมด apple เฟิร์น เยี่ยมมากค่ะต่อไปน้องแตงกวาบาอะไร โอเคค่ะ banana อาจูน บาอะไร ภาษาอังกฤษค่ะ บาอะไร banana อ่ะน้องคิว banana คิมเข้ามา น้องเบลโคอะไรนี่ coconut น้องที่ซองโคอะไรลูก coconut coconut
Coconut.
ดูอะไร
Durian.
Durian นะคะอ๋ออะไร
Orange.
Orange อิงน้อยโอ้ย orange
Orange.
mango
Mango.
เก่งมากค่ะเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งลูก apple
Apple.
apple
Apple.
แปลว่าอะไรคะแอปอะไรแอปเปิลนะพูดภาษาไทยแอปเปิล
Apple.
banana banana กล้วยเรียน orange
Orange.
orange อีกน้อยออกเสียงสิออะไร orange ส้ม mango
Mango.
มาไออะไรคะมาอะไรคะมะม่วงค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ Clap your hand โอเค จบแล้วค่ะ สวัสดี